สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกันช่วงเย็นนะครับ วันที่ 20 ตุลาคมนะครับ เฮาจะไปใส่ลอบกบกันนะครับ นี่แหละ ลอบซิ่งเฮานะครับ เหยื่อที่ใส่ก็ยังคงเป็นเหยื่อปลาสับนะครับ นี่ปลาสดสับด้วยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไปครับ มื้อนี้เฮาจะลองใส่ในทำเลสายนาเบิ่งนะครับ นี่ครับ เส้นทางนี้นะครับ <laughs> ส่วนมากเขาสิใส่ เขาสิหาปลากันเนาะ เฮามาหากบ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เอา บ่เสียหายหรอกนะ อาจจะมีชีวิตอยู่แถวนี้ก็ได้ ใครจะรู้ ปิดไว้ครับ ไป <laughs> บ่ใส่ยากแล้วก็บ่ต้องคิดยากเลย <laughs> ใส่ในถนนเลย <laughs> เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่ลองก็บ่ฮู้เด้อ กบมันก็จะมีไปทั่วตัว ถ้ามันมีกบเนาะครับ นี่ แจ่ม ผมจะใส่ในทางรถเลยครับ <laughs> หวังว่าแต่รถเขาบ่สิออกมาเหยียบเด้อ อย่ามาเหยียบของกันเด้อพี่น้อง <laughs> ทางนี่ตกลำเพียน <coughs> ตอนนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บ่มีวี่แววตากบจักโตเลย เดี๋ยวไว้มาลุ้นมื้ออื่นเช้าครับ
ครับ แจ้งแล้วครับ แต่ว่าฝนตกเมื่อคืนแฮงเติบครับเนี่ย ใส่ลอบมื้อใดฝนตกมื้อนั้นโลด
ฟ้าสางแล้วครับ ได้เวลาไปยามลอบเฮา ปะพี่น้อง โอ้ ลูกน้องก็ตามมาครับ หลังแรกของเราครับ แตวแปวแตวแวว บ่ถือสันหรอกครับ ว่างเปล่า มาเด้อ มาเด้อ พี่ <coughs> หลังที่สองแล้วครับ เงียบคือกัน โอ้ บ่เงียบตัวครับนี่ ถืกอยู่ตัวนึงครับ โอ้ กบนา ตัวส่ำนี้บ่ ตัวบ่ค่อยใหญ่แหมครับ ตัวแรกแหกหมานแล้วครับ <laughs> มาถึงหลังที่สอง ปลาเท่า เดี๋ยวมาฟังอยู่กันครับ ใส่ในถนน บ้าไปแล้ว <laughs> เอา มันก็ต้องลองก่อนเนาะครับคุณเอา ทางหน้าก็มีซีรีส์อีกแล้ว สิได้ปนบ่เนาะมื้อนี้ อ้าว นึกว่าแต่มิดซีรี บ่มีตัวนี้เนาะ โอ้ ตัวงามอยู่เด้อครับตัวนี้ครับ อ้วนอุ้งปุกอยู่ มา แต้มที่สองเอา เอ้ย ตัวนั้น ตัวนี้อ้วนกว่าตัวนั้นครับ ตัวนั้นจ่อย กบยังบ่ทันลงหรอกนี่ ปกติกันใส่จังซี่บ่ครับ โทษนะดอก กบอ่ะ โอ้ย นี่เป็นหลังเงียบๆ โอ้โห บ่เข้าแต่ปลาได้เข้างูเลย <laughs> งูหยังวะ งูสิงบ่นะ เข้าฮอดงู <laughs> โอ้ย มึงเข้าไปเฮ็ดหยัง โอ้ย บักปอบเอ้ย โอ้ งูนี้นะครับคุณ เห็นเนาะ งูแสงอาทิตย์นะครับ <laughs> หัวมึงเอ้ย เห็นนะครับ นี่นะครับ คล้ายๆกับอะไรนะครับ งู จริงๆมันเป็นงูเหลือมอ้อแหละครับ เอ๊ะ มันแม่นงูที่อยู่ในผักตบหรือว่าอยู่ในน้ำนะครับ นี่ เห็นบ่เหลืองๆนี่นะครับ นี่ ที่เฮาไปเอาผักตบนะครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวเฮาจะปล่อยมันไปนะครับ ออกไปแม่ บักปอบนี่ นี่ที่ลงกระทะ เออ พูด บักใหญ่เลย มันอยู่ครับ มันก็ไปของมันแหละครับ หม่องอยู่มัน ฮู้จั่งใดว่ามันได้ทางใด พู้น เหลือยพู้น เหลือยกับป่าอีก โอ้ แถวทางรถนี่บ่ผ่านเลยครับ สายนานะครับ มาลองเบิ่งซื่อครับมื้อนี้ อยู่แถวบ้านบ่าวยงเองครับ นานี่ ก็อยากฮู้ว่ามันสิคือบ่นะครับ ปกติเฮาจะลองในสายป่า ข้างหน้ามันติดอยู่ ฝนก็ยังคงรินนะครับ ปรอยๆ นะครับ บ่แฮง โอ้ ถืกเขียดอีโม่ตัวนี้ กินจนละอิ่ม ไป โอ้ อายหมอกหลายครับ ฝนกำลังรินลงมาแล้วครับบัดนี้ นี่เหรอ ใช่นี่ โอ้ โห ตัวใหญ่นึงพี่น้อง เออ มันมาอยู่ตัวไหนตรงนี้ เอา หลังแรกก็ไปละ ไป หลังที่สอง เข้ามาเร็ว เข้ามา หลังที่สอง ตะแวว บ่ถือว่า เดี๋ยวกบใส่กระสังกันครับ ต้องแม่นได้นี่ สิเอากบใส่กระสังได้เยอะ สิมาลอยกบในกระสังบ่ ฮะ เข้า ผมมูซูนี่มันร่วมหัวกัน หัวอยู่ <laughs> เอ๊ะ ตัวงามอยู่ครับ พูด เออ บักนั่นก็ลักยามเด้อ บักย่างตั้งหน้าเด้อ ยามทุกหลังกันเลย บักนี่ก็มุดอีหยังอีกล่ะ <laughs> ลูกน้อง โอ้ บ่ถืกครับ ถ้าเป็นสายปลานี่ผมว่าได้หลายอยู่ ทางนี้ก็บ่ถืกครับ ถือว่าเท่าหลังนี่เท่า <laughs> เงียบคือกันครับ โอ้ โอ้ นึกว่าแต่เงียบๆ ตัวบักใหญ่หนึ่ง พูน ถึงแล้วครับ แต่ว่ากบเฮาตอนนี้เหลืออยู่สองตัว เมื่อกี้มันเต้นออกครับนี่ ไอ้สปริงตัวนี้หลุดครับนี่ พอสปริงหลุด ไอ้ท้ายงับขึ้นเลย โอ้ ต้องมัดไว้ครับนะ ผมมัดไว้แล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
เกือบแม่นบ่ได้กิน เอาว่าวันนี้ครับ
เดี๋ยวชุดสุดท้ายอีกบ่กี่หลังครับ ประมาณสี่ห้าหลังนั่นน่ะปะ บ่ถือซั่นดอก
ถืกบ่หลังนี่
มีเหยื่อใส่รอบกันเด้อ เอ้า เหยื่อหมดว่ะ
แต่บ่เห็นกบ อีกหลังหนึ่งครับ โอ้โห โอ้โห งูตัว อีหยัง เอ้า งูกินกบบ่ เฮ้ย นี่มันมาลงงูเห่าบ่นี่ โอ้ เอ้า โอ้ นึกว่าแต่บ่มีกบอย่า เอ้า สองตัวบักใหญ่เลย โอ้ บักปอบน่ะ เมื่อกี้มาจกเอากบอยู่นี่ล่ะนี่ กินเมื่อกี้นะครับ ไอ้งูอ่ะ นี่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ตัวใหญ่เติบครับตัวนี้
บักกะแยนบ่ใครอยากลงว่ะ
แต่ว่าตัวใหญ่ไหม กบแถวหน้า เบิ่งแต่ครับ ตัวใหญ่เนาะ เนี่ย โอ้ย อย่ามันโดด
โอ้ ดี
ผมว่าข้างทางมันบ่ใคร่เข้าก็จริง เพราะว่ามันตื่นรถ
หลังนี้เป็นจั่งใด แต่โอ้ย แมงต้นเหม็น แมงต้นเหม็นก็ไปติดรอบเลย บนโตดี
เห็นท่งไฮ่ท่งนาเฮามีความสุขครับ เขียวขจี ข้าวกำลังถอกนะครับ กำลังออกรวง
ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผลงานเฮา นี่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ โอ้ ได้ฮอดซั่วเลยครับนี่ คือสิแซ่บเนาะ ใส่อันนี้เขาเรียกว่าอ่อมนะ อ่อมกบครับ แซ่บๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลองเอาเทคนิคไปใส่เบิ่งนะครับเด้อ ถึงแม้ว่ามันสิได้บ่ค่อยหลาย เพราะมันเป็นสายนานะครับ ถ้าเป็นสายปลานี่ รับรองบ่เหลือครับ เหยื่อปลาสับนะครับ ปลาสดๆ เฮาเนี่ยนะครับ บ่ต้องหมักต้องหยังเลยครับ เอาปลาสดๆ จากแม่น้ำเฮาเนี่ยขึ้นมาเลย สับใส่เลยครับ รับรองว่าจังซี่เลย เดี๋ยวพ้อกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ